ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับหลังจากที่เรามีการคัดหรือการตัดในลักษณะของทรงบ๊อบทุยเสร็จแล้วออสก็มาใช้หลอดลอนหรือการม้วนลักษณะของงานเซต curling นะครับการทำงานในกึ่งลักษณะของม้วนหลอดลอนหรือเซตทรงเนี่ยผมผู้ใหญ่เขาชอบมากอย่างวันนี้นะครับเป็นช่วงเทศกาลที่เขาไปทำบุญกันนะครับการทำงานที่เขาเซตหรือจัดทรงหรือมีการลักษณะของการยีหรือการลักษณะของเป็นกึ่งของ curling หลอดลอนหรือกึ่งของสปริงอันนี้เป็นหัวใจหลักของงานเซตหรืองานลักษณะบุญนะครับครับวันนี้ผมออสสมจิตดิสพักดีหรือเป็น เค ที โอ Academy เอาเก็บความรู้เทคนิคเอาการทำงานเอาสายงานของงานเซตหรืองานจัดทรงในกึ่งลักษณะของบ๊อบหรือทุยฟรีสไตล์นะครับมาเผยแพร่มาแชร์สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวสี่ช่องทางนะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจแล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าก้าวต่อไปงานคัดงานตัดในกึ่งลักษณะของทุยฟรีสไตล์ออสเริ่มคัดหรือการตัดในโซนของซิกด้านจอน เฉลียงนะครับปลายลายชายแนวในโคนของขอบหน้าที่เราตัดกึ่งของผมม้าโค้งมนมารับลักษณะของจอนส่วนด้านหลังนาวางหวีหรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิดเพื่อไล่กรอบลายชายแนวให้ออกมาได้ผิวหวานส่วนด้านบนเราดึงเลือกโซนของซิกด้านหน้าที่ตัดกึ่งของมุมม้าเข้าหาตัว center หรือกึ่งกลางของศีรษะกรอบลายชายแนวปีกซ้ายปีกขวาเราปัดหรือเสยเข้ามารวมกัน ส่วนด้านหลังเราดึงหรือโค้งมนตามโครงสร้างสีละลายแนวอันนี้เป็นเทคนิคหรือการคัดหรือการตัดในกึ่งของบ๊อบหรือเป็นทุยฟรีสไตล์ที่ออนมาแพนหรือแชร์สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียว TikTok เพียงท่านแอดเอกม S O M J I T ออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ศึกษาเรียนรู้หรือพัฒนากันฟรีได้ทางช่อง TikTok ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับเพียงท่านแอดเอกม S O M J I T ออสสมจิตหรือออส TikTok ส่วนทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จความหมายก็คือเป็นแชมป์แชมป์ผมสุภาพสตรีหรือเป็นแชมป์ผมหญิงฟรีสไตล์เป็นตัวแทนไปแข่งชิงแชมป์ผมโลกที่เวโรนาอิตาลีออสนำพามาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อี พี ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าตอนไปเลือกวิชาที่ท่านชอบอาจจะชอบผมหญิงชอบผมชายงานก้าวผมต่างๆได้ตรงช่อง YouTube